สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดี นิราศภูเขาทอง ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตอนที่ครูจะหยิบยกมา คือเมื่อกวีเดินทางถึงบางธรณี เราจะอ่านบทกลอนแล้วตีความหมายไปพร้อมๆกัน
มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกอยากใจให้สะอื้น โอ้สุธานาแน่น เป็นแผ่นพื้น ถึง 42,000 ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไกรรังเร่อยู่เอกา ถึงเกร็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนทอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดผ้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย โอสามันพันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าพึ่งคิด ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา
นิราศเป็นบทประพันธ์ชนิดหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราว บรรยายถึงสภาพการเดินทาง ภูมิประเทศ รวมถึงการพรรณนาเมื่อต้องจากลาจากคนที่รัก ผู้แต่งนิราศภูเขาทอง สุนทรภู่แต่งเรื่องนิราศภูเขาทอง เมื่อปีพศ 2373 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จสวรรคตไปแล้ว 6 ปี สวรรคตปีพศ 2367 เพื่อเล่าเรื่องการเดินทางจากวัดราชบูรณะ หรือวัดเลียบ ไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทอง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากออกพรรษาแล้ว
ลักษณะคำประพันธ์ นิราศภูเขาทอง แต่งด้วยกลอนนิราศคล้ายกับกลอนสุภาพ ต่างกันตรงที่กลอนสุภาพจะเริ่มต้นที่สี่วรรคแรกคือ สดับ รับรอง ส่ง แต่กลอนนิราศจะตัดวรรคสดับออกไปทำให้การขึ้นต้นเหลือแค่สามวรรคคือ รับรอง ส่ง
วันนี้เราก็ได้เรียนนิราศภูเขาทองตอนถึงบางธรณีกันแล้วนะคะ ครูอยากให้นักเรียนจำไว้ว่า วรรณคดีเรื่องนี้ไม่ได้มีค่าแค่เพียงความเพราะของบทกลอน แต่ยังสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิต ความคิด และวัฒนธรรมของคนไทยในสมัยก่อนด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ